นะครับ เอ่อ ก็ทุกท่านนะครับเก็บภาพบริวาร และ เก็บ เป็นประวัติ รูปกับ นักกีฬานะครับ โรงเรียนผู้สูงอายุดอกเบี้ยบานสารานสุขนะครับ
เปิดการแข่งขันกีฬาภายในสัมพันธ์และนันทนาการ โรงเรียนผู้สูงอายุดอกเมี่ยงบานสำราญสุข ได้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาวัตถุประสงค์ คือเพื่อให้ผู้สูงอายุ มีสุขภาพจิตและสุขภาพกาย
โรงเรียนทั้งสองท่านและท่านผู้กำกับสภ.เรือง และนักกีฬา ผู้สูงอายุทุกท่าน
เข็มหายสีส้ม เอาไปซื้อร้านน้ำไป มือห้ามสั่นสีน้ำเงิน สีแดงเรียบร้อย
พี่ก็ยังหวัง หน้าน้องบ้างอย่า รักงานที่เราออกน้อง ลองงานใหม่ให้ที่หน้า คงทางบ้านพี่บ้านยองทางหัวนั่งเหียลายที่เสื้อสัตว์วรถถึงจะจนไม่อยากจะคิดวันคืน คือไหนเดือนหนาวจะดวนพี่จะพานกเพลงร้องกล่อมเป็นเพลงแม้พี่ไม่มีรถยนต์พี่จะพานางมานั่งลำพูแทนเกินถึงคราวหน้าเก็บเกี่ยวรวงจะขอเป็นเสีย
สีเขียวออกหนึ่งแล้ว โอ้ อ่ากรรมการว่าไงครับ
เวจะส่งรถครา โปรดรับจะถามจะถามคำนา จะถามสักครั้งว่าเธอรักผมบ้างไหม
สีแดงสอง สีเหลืองหนึ่ง สีเขียวหนึ่ง
เธอจะไม่ร้องใจ
สีส้มหนึ่ง
ไรผมก็รักเธอ
ยังเบอร์สามชิ้นสุดท้าย
ตอนนี้สีส้มนำ สีเหลืองตามมา สีเหลืองสีสีเหลืองสีส้ม การแข่งขันกีฬาตีกอล์ฟนะครับ ขณะนี้
ดูโต๊ะของตนเองเก้าอี้ของตนเองนะครับ คนที่สอง สีส้มไปแล้วคนที่สอง ถ้าหล่นให้ตักใหม่นะ
มดแล้วนะคะ สีไหนมดนะคะ ยกมือให้จิม
นะครับ สีส้มเหลือสีแดงเหลืออีกหนึ่งชิ้น สีม่วงอีกหนึ่งชิ้นเริ่ม เอาละ ซ้าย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 อ่าสีส้ม อ่าสีขาว สีเขียวอยู่ไหน ย่างมาย่างมาอยู่ไหน นี่สีแดงมา สีแดงอยู่ไหน สีแดงต้องตีให้ถูกนะครับสีม่วงครับ เดี๋ยวครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ นักกีฬาพร้อม เริ่มครับ เราจะใช้เวลาทั้งหมดห้านาที คณะกรรมการนะครับเราได้เรียนเชิญนะครับ ท่านม้าอรนภานะครับเป็นผู้ตัดสินในครั้งนี้ศิลปะในการแต่งหน้า
นี่แกปอละนี่นะ
นะครับ
ปอละ
เหลือเวลาอีก
ไปเลยค่ะ
อ่า เวลาห้านาที รอบแรกเราจะคัดที่หนึ่งที่สองเข้าสู่รอบเริ่มครับ เป็นการแข่งขัน ในการสุดท้ายครับเราในขวดนะครับ อย่าใช้มือตวงนะครับ